เช้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องสมุดของโจร่า ที่นี่มีหนังสือมากมายหลายประเภท และวันนี้โจร่าจะมาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังค่ะ หากว่าดื่มนมอุ่นๆ และซุกตัวบนเตียงในท่าที่สบายที่สุดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ
หลังจากได้ทำความรู้จักโอซิริสกันไปแล้ว วันนี้โจร่าจะมาพูดถึงน้องชายขี้อิจฉาของเขาอย่างเซธกับไม้เบื่อไม้เมาที่หาเรื่องกันได้อยู่ตลอดเวลาอย่างฮอรัส กับวีรกรรมที่เกิดขึ้นของทั้งสองคนให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันก็อย่าลืมไปฟังตำนานกำเนิดโลกช่วงของอียิปต์กับเรื่องของโอซิริสกันก่อนนะคะ จะได้ไม่งงกันนะ เอาล่ะ และถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องวีรกรรม เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับเทพทั้งสองกันก่อน โดยจะเริ่มจากเซธ อย่างที่โจร่าได้เคยเกริ่นๆไปบ้างในคลิปโอซิริส ว่าเขาเป็นเทพทะเลทราย น้องชายของโอซิริส ผู้พยายามจะหาทางฆ่าพี่ เพื่อจะชิงบัลลังก์กษัตริย์มาเป็นของตัวเอง ผู้คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักเซธในฐานะเทพแห่งความโอลหม่าน ผู้มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับสุนัขที่มีจมูกยืดยาวคล้ายตัวกินมด ซึ่งก็จะถูกเรียกว่าสัตว์แห่งเซธ มีผิวกายสีแดงก่ำ และมีเส้นผมสีน้ำตาลแดง ที่เข้ากับความแห้งแล้งอลหม่านของทะเลทราย จนถูกตั้งฉายาว่าเทพแดง อีกทั้งยังถูกนำไปเปรียบกับสัตว์ดุร้ายอีกมากมายด้วย ว่ากันว่าเขาเป็นเทพฝ่ายร้าย ผู้ถือกำเนิดมาจากการฉีกครรภ์ของเทพีนุชผู้เป็นมารดาออกมาอย่างโหดเหี้ยม แต่ทว่าแม้จะเต็มไปด้วยชื่อเสีย เซธก็ไม่ได้เป็นเทพที่มีแต่ด้านร้ายเพียงเท่านั้น เพราะอีกชื่อหนึ่งที่เขาได้รับการยกย่องก็คือ เทพผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ยามบ้านเมืองและเหล่าเทพเกิดความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน ก็จะเป็นเซธที่ปรากฏตัวออกมาช่วยอยู่เสมอ ดังเช่นในช่วงเวลาที่สุริยาเทพต้องเดินเรือสุริยะยามค่ำคืน แล้วถูกเทพอสรพิษอโพฟิสโจมตีอยู่ตลอดเวลา เทพเซธก็จะเป็นผู้ยืนองอาจอยู่ยังหัวเรือ เพื่อแทงฉมวกไปยังเจ้างูร้ายอย่างไม่หวั่นเกรง ทำให้เขากลายเป็นเทพที่ชาวอียิปต์โบราณนับถือมาอย่างยาวนานที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้น เซธก็ยังเป็นเทพอุปถัมภ์ของเหล่าฟาโรห์ในการออกรบอีกด้วย เชื่อว่าก่อนที่จะเริ่มทำศึก เหล่าฟาโรห์ก็จะทำพิธีบูชาและขอพรกับเทพเซธเพื่อให้อวยชัยในการศึกสงครามครั้งนั้น ในขณะที่ฮอรัส คือเทพแห่งท้องฟ้า ตัวแทนแห่งองค์ฟาโรห์ โอรสเพียงหนึ่งเดียวของโอซิริสกับไอริส ผู้เป็นดั่งความดีงาม ที่มีภาพลักษณ์ตรงกันข้ามกับเซตไปเสียทุกอย่าง ฮอรัสจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของเทพที่มีศีรษะเป็นเหยี่ยว มีตาขวาเป็นดวงอาทิตย์ และมีตาซ้ายเป็นดวงจันทร์ เขามีฮาทอร์ เทพีแห่งรัก ความสุข การแต่งงาน การเต้นรำ และความงดงามเป็นชายา ฮอรัสถือเป็นอีกหนึ่งเทพที่ได้รับการนับถือบูชาสูงสุดในอียิปต์ โดยชาวอายคุปต์ต่างสรรเสริญเขาในฐานะเทพผู้กล้า เทพแห่งแสง และเทพแห่งความหวัง ผู้เป็นราชันแห่งการแก้แค้นและได้รับชัยชนะ ด้วยชาติกำเนิดเช่นนี้ ทำให้เซธและฮอรัสมีศักดิ์เป็นอาหลานกัน แต่ก็เพราะนิสัยขี้อิจฉาและการกระทำของเซธที่สังหารพี่ชายตัวเอง ซึ่งก็คือพ่อของฮอรัส ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดำเนินไปในรูปแบบศัตรูคู่อาฆาตมากกว่าครอบครัว ทั้งสองมักหาเรื่องแข่งขันหรือต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะไม่สามารถหาผลสรุปอันแน่ชัดได้ หรือว่าก็มักจะเจ๊าๆกันไป ครั้งนี้เซธชนะ ครั้งนั้นฮอรัสชนะ ทว่าครั้งหนึ่ง ฮอรัสก็เคยเพลี่ยงพล้ำถูกเซธควักตาซ้าย ซึ่งเป็นดั่งดวงอาทิตย์ออกไป ผลที่ตามมาก็คือ เมื่อดวงอาทิตย์ดับแสง อายคุปต์ก็ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด แต่ก็โชคดีที่เทพีฮาทอร์ผู้เป็นชายาของฮอรัส ก็ได้ช่วยฟื้นฟูรักษา จนดวงตาข้างซ้ายกลับมาดีดังเดิมได้ในเวลาไม่นาน หลังจากนั้น ฮอรัสก็กลับมาสู้กับเซธอีกครั้ง จนกระทั่งสามารถเอาชนะ และทวงบัลลังก์อันชอบธรรมของตนกลับมาได้ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ชาวอียิปต์ยกย่องให้ฮอรัส เป็นผู้นำสันติสุขกลับคืนสู่ดินแดนอายคุปต์ และเปรียบเขาเป็นดั่งฟาโรห์ผู้ปกครองอายคุปต์ให้สงบสุขมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี ซึ่งการประทะกันของเซธกับฮอรัสนั้น ก็มีการเล่าออกมาอยู่หลายเรื่องหลายเวอร์ชั่น ตามแต่ผู้คนในแต่ละเมืองมีความเชื่อแล้วก็เล่าต่อกันมา ตั้งแต่การแปลงร่างเป็นฮิปโป เพื่อแข่งกันว่า ใครจะว่ายน้ำ ดำน้ำได้นานกว่ากัน หรือการสร้างเรือมาพายแข่งกันว่า ใครจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่า ทว่าเรื่องที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดของทั้งสองเลยก็คือ เรื่องที่เซธพยายามจะทำให้ฮอรัสขายหน้า โดยการข่มเหงหลานชายตัวเอง เรื่องราวในส่วนนี้จะถูกบรรยายไว้ในหนังสือชื่อ Conflicts of Horus and Set ด้วยใจความว่า วันหนึ่ง เซธได้เชิญฮอรัสไปยังที่พักของตน ซึ่งเทพแห่งท้องฟ้าก็ตอบรับคำเชิญนั้นเป็นอย่างดี แรกเริ่มทั้งหมดก็เป็นเพียงการพบปะกันทั่วๆไป ก่อนที่เซธจะเริ่มมอมเหล้าฮอรัส และจบด้วยการมีสัมพันธ์กับเขา เทพทะเลทรายทำการปลดปล่อยน้ำของตนใส่ตัวฮอรัส โดยไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้ว เวลานั้นฮอรัสไม่ได้เมาจริงๆ เขาได้ใช้มือรองรับน้ำของเซธไว้ และกลับไปหาเทพีไอซิสผู้เป็นแม่เพื่อขอความช่วยเหลือ นางจึงหยิบอาวุธออกมาตัดมือของฮอรัส แล้วโยนมันทิ้งลงแม่น้ำไป ก่อนจะสร้างมือข้างใหม่ให้ลูกชาย หลังจากนั้นเทพีไอซิสก็ตั้งใจว่าจะเอาคืน โดยการออกอุบายให้ฮอรัสทำการสำเร็จความใคร่ตัวเอง แล้วนำน้ำของเขาไปป้ายบนผักกาด ซึ่งเป็นผักที่เซธโปรดปราน แล้วนำไปให้เจ้าตัวทาน ด้วยความไม่รู้ ท่านเทพทะเลทรายของเราก็จัดการผักกาดกองนั้นจนหมดอย่างสบายอกสบายใจ และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ไปขึ้นศาลเอนเนส ซึ่งเป็นศาลที่ประกอบไปด้วยเทพเจ้า9องค์ ผู้ทำหน้าที่ตัดสินความขัดแย้งต่างๆ เพื่อประกาศในสิ่งที่เขาทำกับฮอรัส โดยหวังว่ามันจะเป็นการสร้างความอับอายให้แก่อีกฝ่ายได้ แต่เรื่องกลับกลายเป็นว่าฮอรัสไม่ยอมรับ และเถียงกลับให้ตรวจหาน้ำของเซธเพื่อเป็นการยืนยัน แน่นอนว่าพวกเขาย่อมพบมันในบึงน้ำที่เทพีไอซิสเขวี้ยงทิ้งไปตั้งแต่แรก ในทางกลับกัน เมื่อเทพผู้ตัดสินเรียกหาน้ำของฮอรัส มันกลับออกมาจากหัวของเซธในรูปแบบแผ่นกลมสีทองแทน ผลสรุปของเรื่องนี้ก็คือ กลายเป็นว่าเซธกลับเป็นฝ่ายที่ต้องอับอายเป็นอย่างมาก ส่วนฮอรัสก็พ้นจากคำครหาทุกประการไปอย่างงดงาม ก็จบกันไปแล้วกับตำนานการประทะกันของเซธและฮอรัส ดูเหมือนว่าเทพทั้งสององค์นี้จะเป็นตัวตนที่เกิดมาเพื่อเป็นศัตรูทางธรรมชาติกันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว นอกจากนั้นจากเรื่องเล่าในช่วงท้ายก็ได้มีนักวิชาการหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า จริงๆแล้วฮอรัสอาจจะสมยอมหรือวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นก็ได้ เพราะทั้งสองก็ต่างเป็นชายวัยฉกรรจ์ที่มีฐานะเป็นเทพทั้งคู่ และในหนังสือก็ยังมีการบรรยายอีกว่า When it was evening, a bed was spread for them and they lay down. ซึ่งฟังดูจะสื่อไปในทางสมยอมมากกว่า แต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไร หรือว่าฮอรัสจะคิดเช่นไรก็ตาม การข่มขืน การฝืนใจผู้อื่น ล้วนแล้วแต่เป็นอาชญากรรมที่ไม่สมควรจะกระทำกับใครทั้งนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเรื่องนี้ ฟังแค่ให้พอรับรู้เรื่องเล่า แล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าได้เอาไปปรับใช้กับอะไร หรือว่าอย่าเอาไปใช้กับใครทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ชอบเรื่องในคืนนี้กันหรือเปล่า ถ้าอยากฟังนิทานเรื่องไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วโจร่าจะหยิบเรื่องเหล่านั้นกลับมาเล่าให้ฟังในคืนต่อๆไป และหากว่าทุกคนชื่นชอบการเล่านิทานก่อนนอนแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดนิทานก่อนนอนเรื่องถัดไปนะคะ วันนี้ก็ดึกมากแล้ว โจร่าขอส่งทุกคนเข้านอนแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเอาไว้เอนตัวลงนอนเมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ ห้องสมุดของโจร่าพร้อมต้อนรับทุกคนเสมอ สำหรับคืนนี้ Buona Notte ราตรีสวัสดิ์ค่ะ